เอาอะไรมาเซ็นเซอร์
เงียบเกิน ไม่มีคนเหลือเลยอ่ะ
เนี่ย
วันจันทร์วะ หมายถึงเพื่อนเพิ่มนะของสองคนอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็ไม่ได้อยากเป็นเพื่อนอยู่
น่าเสียเลยนะ
โหลนี่ครับ ไม่ได้ทำอะไรครับอยู่หอ ได้ครับพี่ แต่ผมขอพากันไปด้วยได้ไหมครับ
ไว้ไปไหนอ่ะ
ได้ครับ
จริงเหรอ
ได้ครับอีกครึ่งชั่วโมงเจอกันครับ
เฮ้ย
อยากดูกินข้าว
พี่อาร์ม
อ๋อไม่อยากนะแค่ผมเปล่า
ดีใจเสื้อจริง
ไม่ชอบอยู่กับคนไม่สนิทนานมันอึดอัด
ไม่ช่วย
ไม่ช่วยจะพาไปไหมเดี๋ยวเร็วอีกครึ่งชั่วโมงต้องถึง
สนิทแล้วหรอ
อย่างนี้พูดได้เรื่องเพื่อนสนิทใช่ปะ
ไกลมากอย่าไกลมาก
เร็ว
สนิทยัง สนิทมากค่ะ สนิทยัง
เฮ้ย
แล้ว เชิญเหมือนจะเก็ตแล้ว
เต้นเต้นแย่ เบาเบาเบาเฮ้ย เอาได้
บอกให้ไปเตรียมตัวเลย มีเรื่อง
มีเกอร์ มีเกอร์ทันใจเต้นเราแก มันแบบทันใจเต้นจุกตากอะ เป็นไร อย่ามายิ้มได้ไหม นั่น หน่อยอ่างอ่างอ่าง
เรื่องนี้ครับ ไม่ได้ปกติเยอะนะครับ
อ้าวไหนบอกเปลี่ยน
หลายคนสนุกดี
ไม่น่าคล้ายๆกันนะ
พี่ อาร์มน่ากลัว
เรื่องอะไรดีอ่ะ
สายเดียวกันนะทำไมดูเหมือนลูก
มีเรื่องไอเด็กนี่มันชวนดูแล
เหมือนกัน
เอาบ้านใจไม่กล้าตอนนี้
สมาคมพ่อบ้าน
มึง feeling แบบ
เหมือนมา double date
เหมือนกันจริง
เป็นที่นะ
ยัง
งั้นไม่ดีใจที่
แฟนพี่กับแฟน
กู
สีสวยจังเนาะ
ไม่
มันเป็นแผนหรือเปล่าวะ
คนมีกีตาร์ เจอ รีบใส่กัน
เอ๊ะเดี๋ยวลา
ชอบเขาหรอ
ครับกูมีเรื่องจะขอ แล้วก็รบกวนอะไรหน่อย
ให้ดูแลให้ดูแล
มีอะไรอยากทำบ้าง อีกของหวานว่าเลยได้ไหม จริงๆผมอะไรก็ได้เลยพี่แต่ทำยากกับโยธาแหละ
แล้ว ไงบ้างสนิทกับโยธาบ้างไหม
อ๋อเหมือนกับว่านี่ไงหรือเปล่า ไม่ใช่
กูไม่ชอบอยู่กับคนไม่สนิทนะ
เด็กนี่
มันไม่ได้
ถ่ายส่วนตัว
เอาไปด้วยผมช่วย ไม่ช่วยจะพาไปไหมไปเรียนไปแล้วอีกครึ่งชั่วโมงต้องถึงนะ ก็เร็วๆนะพี่ ดีนะพี่ก็พยายามทำงานกำแพงเหมือนกัน แต่ว่าแอบยากนะกลับมาไหม ยากจริงนะพี่ ผมมันก็ต้องหาจังหวะเดินมาเรื่องนี้อยู่เหมือนกัน แต่ใจเย็นหน่อยนะดูทาง
เขาให้พี่อาร์คมาเตือนหรือเปล่า
ถ้าไม่อยากดูก็แค่จะบอกแค่นี้ ถูกครับดีเนาะ
แต่ก็อยู่กับกู
เดี๋ยวตอนเทอมสองนะกูต้องไปเปิดให้ทันตอน
ปากดู
ไอ้ตอนที่กูไม่อยู่อ่ะ
ปากด้วย
อยากจะสร้างเรื่องเดือดร้อนให้ใครกูก็พอ พี่อาร์คหมายความว่าไง ตอนที่มีเรื่อง ตอนนี้กูอยู่กูยังช่วยเคลียร์ให้มึงได้ โอเคใช่ กูของใจกูแล้วกูก็รู้ด้วยว่าไอ้อาร์มถ้ามันรู้ว่ามันมีปัญหามันไม่อยู่เฉยแน่
โอ้โห
โยธา กูเข้าใจนะเว้ยว่าเรื่องส่วนตัวของมึงแล้วกูไม่อยากจะมาบอกให้มึงทำหรือมึงไม่ทำอะไร มึงไม่รักตัวเองอะไม่เป็นไรเลยนะเว้ย แต่มึงต้องมองรอบตัวมึงด้วยว่าคนอื่นเดือดร้อนยังไง
ได้อยู่นะ
สะดุดเลย
วันนั้นแหละวันที่
อย่าให้ถึงวันที่มันต้องนั่งเสียใจ และแก้ไขปัญหาเลยโยธา คนที่นึกถึงนะครับ
กูนิ่งเลย บอกไหม ช็อกเลยอ่ะ
แมนแมนคือเป็นคลาส
แบบหายบึ้ม ใจลงใจร้อนอะไรเพี้ยงจริง
อารมณ์ดี
เขาจะถาม
มันอยู่จะน่าเบื่อแล้ว ขอบคุณนะที่ชวนไปเที่ยวอ่ะ
การเปลี่ยน
แบบนี้เลยกูขอนอนขี้เกียจ5 นาที
น่ารักมากบ้าหรอไม่ชอบ
เดินเข้าห้องน้ำยังหล่อ ชอบเลยห้องน้ำ
เตรียมตัวถอดเสื้อผ้า
มึงเกินไปปะชุดเหลือง
ตลอดไป
ชุด
น่ารักอ่ะ
มันไหม
มันโคตรไม่ชอบผมเลย
ใส่ด้วยกันไหมล่ะ
ใส่ปะล่ะ
เตียล้อ
ชุดคู่เลย
ใส่ด้วยกันเปล่า
ใส่ด้วย
อยากจะรู้ว่าสีเหลืองเนี่ยเข้ากับพี่ได้ไหม
น่ารักอะ
เหมือนคนออกจอ
เหมือนมาก
เดี๋ยวเดินก็ใส่ก็คือหลัง
พี่กูนะ
จริงอันเนี้ยชุดนะน่ารักมา
อยากใส่รีแอค
นี่แหละบีเกิล
เขาเริ่มยิ้มยิ้มยิ้ม EP นี้ยิ้มเยอะมาก
ทีนี้กูขอเลยได้ไหม ทำไม กูจะเอาไว้ใส่เวลามึงอารมณ์ไม่ดีอ่ะ
เฮ้ย
ไม่
เขายิ้ม
เราจะได้ยิ้ม
แต่มันจะตายในชุดนี้
แฟนมากเลยอ่ะทำไงดีอ่ะ
นอนคู่
เฮ้ยไปหามาดิ
ก็ เมื่อกี้มึงเพิ่งยิ้มกว้างเป็นครั้งแรกตั้งแต่เรารู้จักกันมาเลย
สังเกต
ยิ้มบ่อยๆ
ใจยิ้มเลย
ไม่เคยมีใครพูดกูเลย ทำไม
เขาเป็นแฟนกันแล้วเนี่ย
ไม่เข้าหัว ต่อยนี่
เข้าใจ
ไม่เคยมีใครใส่ใจ มึงสังเกตว่ากูรู้สึกไหม กูก็ไม่รู้หรอกนะว่าที่ผ่านมาเจออะไรมาบ้าง แต่ถ้ามึงลองเปิดใจ เดี๋ยวกูจะหาอีกหลายๆวิธีมาทำให้มึงยิ้มได้
นี่เขาเรียกว่าจีบ
ใครก็แพ้ใครจะ
ใครจะไหว
ใครก็แพ้
อ้อนเพื่ออะไร
เราต้องใช้โทนเสียง
จะละลายตลอดเวลา
คือ
กูแค่อยากให้คนรอบตัวมีความสุขแค่นั้นเอง
ว้าว
กูคือคนรอบตัวสำหรับมึงอะ
นั่น
ถามแบบนั้นนะ ถามตอบสิ
ก็มาหมดจริงจัง
ต้องใช่
มันหลอก
จะ คนล่าง ข้างหน้า ข้างหลัง คนรอบตัวกูนะ
น่ารักว่ะ
มึงแค่ไหม
กลัวตอบผิดจะโดนว่า
ดิ
ทำไมนะวันนี้ทำไมนะ
แค่
จิตโต
เลย แค่
นอนเลย อย่าอะไรพี่
อยากทำไมนะมีกันโอ้ยน่ารักอ่ะ
ไม่อยากให้คนเรียกว่าบีเกิลบ้าง
หลังอาน
อะไร
อย่าฝันร้ายนะหลังอาน
ว่า เปิดแค่หัวเตียง
ใจกูจะหลุดออกมาเต้นบ่อยๆอยู่ข้างล่าง คือจะทำปิ้งทำไมนะ เขายัง อย่างนี้เลย
ปีนี้เขาเปลี่ยนมาใส่ช็อปกันเถอะ
โอ้วะไม่รู้เลย
ไม่รู้เนี่ยเขาบอกจะยังไงกูหนังเนี่ย
มันเยอะ
ดีวะ จะได้เท่เร็วขึ้น
เด็กนี่ดีไซน์ปีสอง แก๊งเด็ก
น่ารัก
มี
มาให้หน่อยดิ ผูกให้หน่อย
ขำอ่างเปา ตรงนี้เลย
แสดงตัวอะไรเนี่ย
โอ้โห ไม่เอาหายไปแล้วอ่ะกะว่าจะอยู่ไม่ได้เลย ไม่กล้าเปิดตัว
อยากให้พูด อยากให้พูดต่อหน้า อยากมองหน้าใกล้ๆค่ะหนูผูกไว้ให้เขาเขาไม่อยากใช้หรอกอยากให้หนูคนผูกต่อหน้า
โอ้ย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 
เพื่อนคิดไปเรื่อย
ไม่เก่งเลย
โอ้ยมันต้องตามมันต้องขึ้นนะมันไปเลยนะจับชัดเรื่องใหญ่ๆ
เฮ้ยคุณดูธรรมชาติมากนี่ก็ไม่รู้สึกตลกแบบไม่รู้สึก
นี่คือ
ใช่ใช่ ใช่
เก่งอ่ะนี่เว้ย ที่เราทายมันไม่ใช่อ่ะ
เด็กพวกนี้
มันเป็นเรื่องปกติจริงๆใช่ไหม
ไอ้หู
กูดูเหม่เว้ยนอนไม่เลยคืนไม่ได้กันไป
โอ้
เป็นแบบนี้ก็ไม่น่าเป็นอย่างนี้พอดีว่าเขาแบบว่าเปิดอกเปิดใจเปิด เนี่ย สังเกตแล้วว่ามีชื่อกูยังไม่มี
เขาไม่ได้ชื่อไม่ได้เรียกชื่อ
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
กูป่วยมึงดีละมึงอะไรกูข้าง โอ้ย
ทิ้งเพื่อนเฉย
เร็ว เหลือแค่ยาแล้วที่มึงไม่
โอ้ เอ้ย
กูบอกว่า
หาย
โดนหลอก
อยากรู้ว่าน้องชอบอะไร
ชอบกินอะไรกินอะไรที่อยู่
อ๋อ
ที่บอกแม่ไม่ได้สมอง โอ้ย ไอ้เวลาเดี๋ยวอ่านเอง
อย่าไปบอก
ดีนะเพื่อน
ไฟฟ้า
มึงพูดเลย
ไฟฟ้า
ไอ้เวลาไม่ได้
อุ้ยแรง
ก็ไม่ใช่ไม่ใช่ หมายถึง
รู้จักมาก
เนี่ย
รู้จักแบบลึกซึ้ง
ชูฉีดยาแรง
มีใครตรงเล็กไหม
ไม่มี
เหรอ
เ